นี่นะครับ อันนี้เป็นหม้อตัวอย่างนะ มีรอยดำๆอยู่ ลองดูดิจะออกไหม สวัสดีครับ สำหรับหลายๆคนนะครับที่ทำกับข้าวนะครับ แล้วน้ำมันทอดของเหลือนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะ สามารถนำมาทำประโยชน์ได้ วันนี้ผมจะนำน้ำมันเก่าที่ทอดของเนี่ยที่เหลือแล้วเนี่ยนำมาทำเป็นสบู่ซันไลต์สำหรับขัดหม้อกัน ไปดูขั้นตอนและวิธีทำพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยครับ อุปกรณ์ที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็จะมีเป็นกะละมังเป็นอ่างพลาสติกอะไรก็ได้นะครับ ที่สำหรับมาผสมส่วนผสมต่างๆนะ แล้วเราก็จะมีเป็นพวกกล่องนมกล่องวิปปิ้งครีมกล่องอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นนมโรงเรียนแบบนี้ก็ได้ตัดไว้แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้หลักๆมีอยู่สามอย่างนะ ก็จะมีในส่วนของน้ำมันพืชที่ทอดของนะครับ น้ำมันเก่าเก่าแค่ไหนก็ได้นะ น้ำสะอาดนะครับ แล้วก็โซดาไฟนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนเลย น้ำมันเก่าๆที่ทอดของนี่แหละ อันนี้ผมมีน้ำมันเก่าอยู่ครึ่งขวดนะครับ ก็ประมาณสักครึ่งกิโลได้นะ จากนั้นนะครับก็ให้ใส่โซดาไฟลงไปค่อยๆใส่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็คนให้โซดาไฟกับน้ำมันนะครับ ให้ละลายเข้ากันเนี่ย ขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะใช้เวลานิดนึงนะ ผมก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็คนให้เข้ากันเลย เห็นไหมครับ เราก็คนไปเรื่อยๆจนโซดาไฟเราละลายเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับ ส่วนผสมนี่มีความข้นแล้ว เดี๋ยวเราจะเทใส่พิมพ์กันเลยนะครับ ผมเตรียมมาเป็นกล่องวิปปิ้งครีมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเทใส่กล่องวิปปิ้งครีมนี่เลย ตอนนี้นะครับผมเทส่วนผสมทั้งหมดเข้าไว้ในพิมพ์ของเราละ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เซตตัวหนึ่งคืนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ สบู่ขัดหม้อของเรานะครับ ก็แข็งตัวแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาออกจากพิมพ์นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เวลาใครที่กินนมนะครับ นมกระป๋องใหญ่นะครับ กล่องนมนี่อย่าทิ้งนะ มีประโยชน์เก็บไว้เรามาทำเป็นพิมพ์ได้ ยุคนี้นะครับ ข้าวของแพงนะครับ อะไรที่ประหยัดได้ก็ควรจะประหยัดนะครับ อะไรทำเองได้ก็ควรจะทำเอง สบู่ขัดหม้อนี่ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ทำเองได้เห็นไหม เดี๋ยวเราลองมาตัดนะครับ ที่เห็นเป็นลักษณะนี้นะครับคือผมไม่ได้กรองก่อนที่จะใส่พิมพ์นะครับก็บางทีมันยังมีเป็นลักษณะของตัวโซดาไฟผสมอยู่นะครับจริงๆถ้ากรองจะดีนะอันนี้ก็คือทำแบบเร่งด่วนนะครับเห็นไหมจะมีโซดาไฟผสมอยู่แล้วก็ ถ้าต้องการให้เนื้อตัวสบู่ตัวนี้แข็งกว่านี้นะครับแนะนำว่า ให้ผสมปริมาณของพวกน้ำมันน้อยกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้ผมใส่น้ำมันเยอะนะครับ ก็เลยยังยังค่อนข้างนิ่มอยู่ อันนี้โซดาไฟจะเยอะนิดนึงอันนี้ เดี๋ยวเราลองไปขัดกันดีกว่าว่าขัดหม้อออกไหมนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นหม้อตัวอย่างนะมีรอยดำๆอยู่ นะครับ ก็นี่เลยสบู่ สบู่ซันไลท์เรานะครับฟองน้ำมาขัด นี่นะครับ ลองดูดิจะออกไหม เฮ้ยออกด้วย อันนี้ผมไม่ได้กดแรงนะครับอันนี้เบาๆอย่าแค่เบาๆนะ
Oh my gosh.
อ่าเป็นไง นี่เป็นไงแล้วกริปกริปนี่เห็นไหม ขัดง่ายๆนะครับขัดเบาๆนะครับก็ออกนะครับ เห็นไหมครับ ขัดแล้วเงาแวบเลยนะครับสะอาดขาววิ้งเลยตั้งแต่วันนี้นะครับเราก็จะสามารถนำน้ำมันเก่าที่ไม่ใช้แล้วนะครับนำมาทำเป็นสบู่ขัดหม้อได้ง่ายๆแบบนี้ด้วยต้นทุนที่ต่ำมากๆนะครับครั้งหน้าถ้ามีอะไรดีๆผมจะนำมาฝากอีกนะครับอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ